ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่หน้าร้าน Viking Meatball and Steak เรียบร้อยแล้วนะครับ ร้านนี้จะเป็นร้านอาหารสไตล์สแกนดิเนเวียนนะครับ พร้อมเสิร์ฟทุกจานด้วยคุณภาพคุ้มค่าเกินราคาจริง ๆ นะครับ ร้านเราจะตั้งอยู่บนถนนสตรีวิทยา 2 นะครับ มากันง่าย ๆ ครับ เห็นป้ายสีส้มสีส้มนะครับ รูปเรือปุ๊บเราก็เข้ามาในร้านกันได้เลยนะครับ ส่วนจะมีเมนูอะไรเด็ด ๆ บ้าง เดี๋ยวเราพบกันในช่วงหน้าช่วงซอกแซกอร่อยเด็ดนะครับ แล้วพบกันครับ ตอนนี้ผมก็ได้มานั่งอยู่กับพี่แม็กซ์และคุณพี่แอนเรียบร้อยนะครับ เจ้าของร้าน Viking Meatball and Steak
ค่ะ
ครับผม
ร้านดูร่มรื่นดีนะครับ บรรยากาศแบบ ต้นไม้เพียบเลย
ขอบคุณครับผม
ค่ะ
ครับผม
ก็จงใจให้ให้ดูร่มรื่นร่มรื่นดีกว่าเพราะเราเป็นร้านอาหารนะครับผม
ค่ะ ให้ดูร่มรื่นโล่งๆค่ะ สบาย
ครับผม
ดูร้านก็ตกแต่งแบบเรียบเรียบเรียบง่าย
ๆค่ะเรียบง่าย
สบายตาดีนะครับ
ค่ะค่ะ
ครับผม
ถามถึงอ่าที่มาของร้านครับ ไม่ทราบว่าร้านนี้เปิดมานานนะครับ
จริงๆแล้วเนี่ยร้านเราเนี่ยเปิดมาได้ประมาณสองเดือนกว่าเท่านั้นเองครับผมแต่ว่า
อ๋อแสดงว่าเพิ่งเปิดเลยเหรอครับ
ใช่ครับผมตอนตอนนี้ก็คือเพิ่งอะไรหลายอย่างลงตัว
เพิ่งจะเริ่มลงตัว
ใช่ครับผมแต่ว่าต้องบอกว่าก่อนหน้านี้จริงๆเนี่ยทางทางคุณแอนเองเนี่ยครับผมได้มีร้านอาหารไปเปิดร้านอาหารที่เกาะพีพีอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็เคยมีประสบการณ์ทำร้านอาหารมาบ้างอะค่ะก็จะเป็น
คือมีร้านแบบสไตล์นี้ก่อนแล้วใช่ไหมครับ
เอ่อเรียกว่าเป็นสไตล์ international food ก็แล้วกันค่ะ เพราะว่ามีทั้งอาหารไทยแล้วก็อาหารต่างประเทศค่ะ เพราะว่าที่พีพีนี่เราต้องรองรับแขกที่เป็นนักท่องเที่ยวต่างประเทศเยอะ ก็เขาก็อยากทานอาหารไทยบ้าง บางครั้งก็อยากทานอาหารบ้านตัวเองบ้างอะไรแบบเนี้ยค่ะ ค่ะ
ผมสงสัยอยู่อย่างหนึ่งครับ ไอ้คำว่าสแกนดิเนเวียนนี่มันมาจากไหนครับ งงมากเลย
ค่ะ
จริงๆ แล้วเนี่ยต้องต้องขอเท้าความว่าเราสองคนเนี่ยเป็นคนชอบทานอาหารใช่ทานอาหารทานเนื้อได้ได้ตระเวนชิมไปหลาย
ค่ะ เนื้อ ค่ะ ค่ะ
ๆ ที่นะครับผมแล้วทีนี้เนี่ยได้มีโอกาสได้ลองชิมมีทบอล
ค่ะ ค่ะ
รู้สึกชอบในมีทบอลนะครับผม
ค่ะ
ก็ก็เลยไปไปค้นมาว่ามีทบอลเนี่ยเป็นอาหารของแถบไหน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สรุปแล้วมันเป็นแถบสแกนดิเนเวียนซึ่งแถบนั้นเนี่ยก็จะมีอาหารอร่อยๆหลายตัวที่จริง ๆ คนไทยอาจจะไม่รู้นะครับผม
ค่ะ
ทั้งสเต็กนอร์เวย์ที่คนคนไทยเนี่ยชอบเออสสเต็กปลาแซลมอนที่มาจากนอร์เวย์นะครับผม
ปลา ปลาแซลมอนนอร์เวย์ ค่ะ
ปลาแซลมอนตัวนี้เลยนะครับ
ใช่ครับผมปลาแซลมอนตัวนี้เนี่ยที่ดังที่สุดในโลกก็น่าจะเป็นของนอร์เวย์นะครับผม
ค่ะค่ะ ค่ะรสชาติดี
ใช่ครับผม
คืออยู่แถบสแกนดิเนเวียนคือมันเป็น
ค่ะ ใช่
ใช่
แถบ
ค่ะ
ใช่
ประเทศ
เป็นแบบ ค่ะเป็นกลุ่มประเทศค่ะ
ใช่ครับผม ใช่ครับก็คือแถบแถบนั้นเนี่ยก็จะมี meatball มีแซลมอน
ค่ะ ค่ะ
มีอาหารเมนูหนึ่งที่จริงๆวันนี้ไม่ได้ทำมาน่าน่าเสียดายชื่อว่าไพที่พนา
ค่ะ ไทยพัฒนาค่ะ
ไพที่พนาเนี่ยก็จะเป็นเป็นมันแล้วก็ผัดพร้อมกับแฮมนะครับผมเสิร์ฟคู่กับนมสด
แฮมค่ะ
ก็อร่อยอีกเหมือนกันครับผม
ค่ะ
สรุปว่าอาหารร้านนี้แบบอร่อยทุกอย่างเลย
<laughs> อร่อยทุกอย่างแล้วก็เป็นพอพอมันเป็นอย่างเงี้ย เป็นแบบสแกนดิเนเวียนเราก็เออเรามาลองตั้งร้านอาหารที่เป็นสแกนดิเนเวียนดูดีกว่าโดย
ค่ะ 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 ไหนๆก็ชอบแล้ว
ใช่โดยผสมสิ่งที่มันน่าจะเข้ากันก็คือสเต็กเข้าไป
ใช่มันต้องมีสเต็กเป็นจุดเด่น
ใช่ครับผมก็จะเลยออกมาเป็นสแกนดิเนเวียนแล้วก็สเต็กนะครับผม
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ร้านดูเก๋ดีนะครับอาหารก็แบบอินดี้มากเลย
ค่ะ ได้ ค่ะ
จริงๆแล้วร้านเนี่ยเราตกแต่งถือว่าเป็นแบบสแกนดิเนเวียนด้วยนะครับผม
ค่ะ ก็นิดนึงค่ะ เพราะว่าก็ไม่ได้เต็มรูปแบบ แต่ว่าเราก็พยายามเน้นๆเป็นเชิงใช่ค่ะเพราะเขาก็จะ
สไตล์สแกนดิเนเวียน
ใช่
เน้นขาวๆเรียบๆแล้วก็สี
เรียบ
earth tone อย่างเงี้ยค่ะ
เป็นสี earth tone เน้นความเป็นไม้เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม
ค่ะใช่ค่ะ
แต่
ลมลื่นลมลื่นนิดนึง
ค่ะแต่แค่แอบใส่สีส้มนิดนึงให้มันดูร้อนแรงหน่อย
อ่าผมก็สงสัยอยู่ไหมมันมันตัดกัน
เพราะคนไทยก็ยังแบบว่า ถ้าเรียบเกินไปก็จะดูจืดไปนิดนึงค่ะ
เราใช่เรามีอะไรที่โดดเด่นนิดนึงใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
ครับผม
แล้วเนี่ยผมสงสัยอย่างหนึ่งเดินเข้ามาปุ๊บเห็นทันทีเลยครับกระจกตัวเนี่ยมันคืออะไรเนี่ย
ค่ะ ค่ะ จริงๆกระจกเนี้ยเป็นก็เห็นว่าจริงๆเป็นแนวสแกนดิเนเวียนเหมือนกันนะคะ เพราะเขาจะเป็นอะไรที่หลุยๆกรอบทองอยู่บนผนังขาวเขาจะเน้นเป็นลายแบบนั้นนะคะ
อ๋อ ครับ
ถ้าเป็นผ้าก็จะเป็นผ้าลายแบบดอกเล็กๆ
คือเป็น
ริ้วๆ แล้วก็เป็นลายสกอตอะค่ะ จะเป็นแนวนั้นก็เห็นไปเห็นที่ร้านของเก่าอะค่ะ
ครับ
<laughs> ก็เลยแอบซื้อมา ซื้อมาพร้อมโต๊ะเลยเนอะ
คิด
เข้ากันดีครับกับ
ค่ะ
ฝาผนังสีส้ม
วางแล้วก็ดูเด่นดีค่ะ
ใช่
ค่ะ
ครับผม
เป็นที่จับจ้องของลูกค้าแบบว่า
ใช่ค่ะเอาไว้ให้ถาม
นี่อะไรเนี่ยลองไปส่องดูหน่อยดิอะไรเนี่ย
เป็นอะไร
กระจกวิเศษหรือเปล่าอะไร
จริงๆอันนี้มีคนชอบส่องจริงๆนะครับผม
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ
ครับผม
เดินมาก็จะมาดูกระจกก่อน
อืม
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยว
ค่ะ
เราถามถึงสไตล์ร้านมาแล้วประวัติของร้านมาแล้วเรามา
ค่ะ
แนะนำอาหารกันดีกว่าว่า มีอาหารอะไรที่เป็นจุดเด่นของร้าน
ครับผมยินดีครับผม
ค่ะ ค่ะ
ก็อย่างแรกเลยดีกว่าเมื่อกี้เราพูดถึง meatball ไปละ
ค่ะ
ก็คือเนี่ยครับผมเป็น meatball
อ๋อ นี่คือ
ค่ะ
อ่า meatball จากร้านเราเนี่ยก็จะเป็นเนื้อผสมหมู
ก่อน
ค่ะค่ะค่ะ
เข้าไปด้วยนะครับผมเป็นสูตรแท้ๆของนอร์เวย์เลย
ค่ะ ของสวีเดน
นะครับอ่าเป็นเป็นเป็นสูตรแท้ๆของของ
ค่ะ
สวีเดนหรือนอร์เวย์
ค่ะ
จริงๆคำว่าสแกนดิเนเวียนเนี่ยเป็นกลุ่มประเทศ
ก็คือเป็นกลุ่มประเทศ
อ๋อเป็นครอบคลุมกลุ่มประเทศสวีเดน
ครับผม ใช่จะมีสวีเดน
ค่ะ
ฟินแลนด์อ่านอร์เวย์อะไรแนวแนวแถบๆเนี้ยครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นความรู้ใหม่ของผมเลยนะครับ
<laughs> ครับผมก็จะเป็นสูตรแท้ๆดั้งเดิมเลย ตัวตัวนี้เนี่ยเราเสิร์ฟพร้อมกับเขาเรียกว่า lingonberry
ค่ะ
ครับผมเป็นเบอร์รี่ป่าของทางสวีเดนเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับผมตัวตัวเนี้ยอันเนี้ยที่
ค่ะมีเฉพาะแถบนั้น
ที่จัดมาเนี่ย จะเป็นเซตครับผมเซตเนี้ยจริงๆคุ้มมากเลยนะ
ค่ะ
จะมีอยู่สามอย่าง
ขายของ
<laughs> ขอขายของนิดนึงนะครับ
คือเซตนี้จะมี meatball แล้วก็มีสลัดแซลมอนใช่ไหมครับ
สลัดแซลมอน
ครับผม
แล้วก็อันนี้อะไรนะครับซุปอะไรนะ
ลมควัน เป็นซุปครีมเห็ดค่ะ
เป็นซุปเห็ดครับ
อ๋อซุปซุปครีมเห็ดใช่ไหม
ค่ะค่ะค่ะ
ครับผมตัวนี้ก็จะเป็นสแกนดิเนเวียนแท้ๆเลยชุดนี้นะครับผม
ก็เซตไปเป็นชุด
ทั้งเซตเลยสามอย่าง เท่าไหร่
ใช่ครับ
ราคาเท่าไหร่คะ
ตัวนี้สองร้อยเจ็ดสิบบาทเท่านั้นเอง
อืม ถูกมาก
สองร้อยเจ็ดสิบบาทเองเหรอครับ
ใช่ครับผม
ถูกมากเลยนะครับ
ๆค่ะ
ครับผม จานถัดไปไหม
จานถัดไปค่ะ
โอเค จานถัดไปตัวเนี้ยครับผมก็จะเป็นที่บอกไปเป็นปลาแซลมอนครับผม ซึ่งปลาแซลมอนตัวนี้เนี่ยเราเป็นปลาแซลมอนของนอร์เวย์แท้ๆจริง ๆ นะครับผม
ค่ะ
เป็นปลาว่ายอยู่ในแถบแม่น้ำสแกนดิเนเวียนเลยใช่ไหมครับ
แถบแถบนั้นจริง ๆ ครับผม แช่เย็นมาถึงเมืองไทยเลยครับผม
import มาจากโน่นเลย
แน่นอนครับ อันนี้คือรับรองว่าคือคือหลาย ๆ ร้านเนี่ยอ้างว่าเป็นของนอร์นอร์เวย์นะครับผม
อ่ะฮะ
ที่ร้านเราเนี่ยเป็นของนอร์เวย์จริงๆครับผม
จริงๆเลย
ถ้าเผื่อลูกค้าคนไหนสงสัยเนี่ยมาดูใบเสร็จได้
แสดงว่าร้านนี้แบบสุดยอดครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ก็เป็นเป็นของนอร์เวย์จริงๆ ตัวตัวนี้เนี่ยเราเป็นสูตรของเราด้วยนะครับผม
ค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นซอส
ค่ะ ซาซ่า
ซาลซ่าซอสนะครับผม
ซาซ่า
ค่ะค่ะ
ใช่ครับผมจะเสิร์ฟพร้อมคู่กับมันบดซึ่งร้านเราก็จะเป็นสูตรเฉพาะของเราเองเองอีกเหมือนกันนะครับผมแล้ว
ก็ทำเองทุกอย่างทำเองหมด
ใช่ครับผมแล้วก็จะมี
ค่ะ ผักขมแต่ไม่ได้ปลูกเอง
ผักโขม
ผักขมใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับผมใช่
ผัดผักขม
ผักผัดขมครับ โอเคก็
จานนี้เท่าไหร่
ตัวนี้เนี่ยร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ร้อยเก้าสิบเก้าก็ราคามาตรฐานนะครับ
ใช่ครับ ราคามาตรฐาน
อันนี้แพงสุดในร้านแล้วค่ะ
ไอ้ยแพงสุดแล้วเหรอ
ค่ะ
นี่แพงสุดแล้วเหรอ
ค่ะ
ต้องมากินแล้วแหละครับ
ใช่สุดในร้านครับผม
เป็นราคาที่แบบ
เอ้ย
ค่ะ
ไม่แพงจริงๆนะครับ
ครับ
ค่ะ
ถ้าเปรียบเทียบกับพวกร้านอาหารต่าง
ผม ใช่ใช่ครับผม
ค่ะ
เราแล้วเรายืนยันว่าคุณภาพวัตวัตถุดิบที่เราเอามาเนี่ย
ก็
ดีดีจริง ๆ ครับผม
คุณภาพดีทั้งหมด
ครับผม โอเค งั้นเป็นจานต่อไปดีกว่า จานเนี้ยอาจจะง่ายๆหน่อยเผื่อเด็กๆมากินเผื่อใครที่แบบว่า
ค่ะผู้ใหญ่ก็ชอบเด็กก็ชอบ
ใช่ครับผม ก็จะเป็น
ยอดฮิต
เป็นสเต็กหมู อันนี้คือยอดฮิตจริง ๆ ครับผม
ค่ะ
สเต็กหมูอบ double ชีสครับผม
บางคนไม่ ค่ะ
ๆ คือมันจะแปลกกับที่อื่นตรงที่มี double cheese ใช่ไหมครับ เพราะว่าส่วนมากผมไปที่อื่น
ใช่ครับผม
ก็จะเป็นสเต็กหมูธรรมดา
เป็นสเต็กหมูอย่างเดียวใช่ครับผม
ค่ะ
ก็จะมีสเต็กหมูอบ double cheese ซึ่งซอสเราเนี่ยก็คือจะเป็นซอสครีมเห็ดของสูตรเฉพาะของร้านเราเหมือนกัน
ทำเองเหมือนกัน
ใช่จะสังเกตว่าจะเข้มข้นมากครับผมตัวนี้
พี่สองคนเป็นเชฟเก่าหรือเปล่าเนี่ยรู้สึกว่าจะคิดสูตรได้เยอะมากเลยนะเนี่ย
ค่ะจริงๆมีแม่ครัวด้วยอีก
อ๋อ
ใช่ครับผม
ท่านหนึ่งเป็นเป็นน้องสาวที่ที่เป็นคนทำเป็นอาหารเป็นหลักเลย
มีแม่ครัวใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมจริงๆคนนั้นก็จะมีประสบการณ์มาหลายปีแล้ว
ประสบการณ์หลายปี ค่ะ
ร้านนี้ดูเป็นครอบครัวดีนะครับ
ครับ
ใช่ค่ะทำกันเอง
ใช่
ครับผม
ค่ะ
จริง ๆ ลืมบอกไปว่าร้านไอ้สเต็กร้านเราเนี่ย เสิร์ฟคู่กับผัก ซึ่งเป็นผักออร์แกนิกทั้งหมดนะครับผม
ผักไฮโดร
ออร์แกนิก
ใช่เป็นผักไฮ hydro ครับผม ใช่ก็ไม่ไม่มียาฆ่าแมลงไม่มีสารใช่ครับผม
ค่ะ ค่ะ
ปลอดภัยแน่นอนนะครับ
ก็เป็นผักไฮโดร
ครับผม
บางทีบางคนกลัวขมอะไรเงี้ยค่ะจริงๆมันจะมีบ้างผักก็ต้องขมนิดหน่อยค่ะ
มันก็มีบ้างใช่ครับ
แต่ว่าขมก็คือไม่ใช่จากพวกสารเคมีอะค่ะ
ครับผม
ก็รับรองได้เลยครับว่าปลอดสารพิษแน่นอนนะครับ
ค่ะ
ต้องลองมาชิมกัน
ค่ะ
ครับ
อ่ะครับ เมนูต่อไปอะไร
อ่ะและเป็นจานสุดท้าย จริงๆ อันนี้ก็แนะนำอีกเหมือนกันนะครับผมเอามาตบตบท้าย
ค่ะ เพราะเราทานเนื้อ เราชอบทานเนื้อ
เราเราชอบทานเนื้อ
อ๋อชอบทานเนื้อ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับผม
ส่วนตัวผมนี่ทานเนื้อไม่ได้ครับ
ทานเนื้อไม่ได้ก็ต้องหมูเนี่ยแหละค่ะ
เหรอครับผม
เราต้องสั่งหมูอยู่ดี
อืม
ใช่ค่ะ
ครับผมตัวนี้เนี่ยเป็นเนื้อเป็นส่วนที่เรียกว่าเซอร์เซอร์รอย
สรอยค่ะ
เซอร์รอย ซึ่งร้านเราเนี่ยเป็นเซอร์รอยถึงจะไม่ใช่เนื้อนอกแต่ว่าเป็นจากโคขุนโคขุนจริง
ค่ะ
ๆ เลยครับ ผมอันนี้
ค่ะเนื้อเนื้อนุ่มมาก
ใช่ครับผม เนื้อเนื้อนุ่มมากจริง
คุณภาพดี
คือมาจากโคขุนเลยเหมือนเหมือนกันกับโคขุนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะคือคือโคนี่เขามีหลายแบบพอเราก็จะใช้เลือกใช้โคขุนที่มีอายุประมาณกี่วันกี่วันเขาก็จะมีให้เลือกอะค่ะ
ๆใช่ครับผม
พอเราชิมแล้วก็อันเนี้ยนุ่มหอมดีก็ใช้อันนี้มาตลอด
ใช่ใช่
ใช้เนื้ออายุประมาณนี้อะไรประมาณนี้
ใช่ใช่ค่ะ
อืมคือบางบางเจ้าเนี่ยอย่างโคขุนเนี่ยไม่ไม่ไม่ใช่ว่าจะดีไปหมดเพราะว่าถ้าเผื่อขุนนาน
ค่ะ คุณใช้คำว่าโคขุนเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าจะเป็นโคขุนคุณภาพดี
ใช่ ขุนนานไปนิดอาจจะมีกล้ามเนื้อมากขึ้นเนื้ออาจจะ
เราก็
ค่ะ
เหนียวถ้าเผื่อขุนน้อยไปนิดไขมันอาจจะยังไม่อาจจะยังไม่เพียงพอที่
ค่ะ ยังไม่พอ
แล้วเหมือน
จะทำให้เนื้ออร่อย
แล้วเหมือนถ้าเกิดเป็นผมมาเนี่ยผมก็ไม่รู้หรอกนะว่าเป็นโคขุนหรืออะไรผมแบบไม่มีความรู้แล้วจะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เราสามารถรู้ได้ไงบ้างว่าเป็นเนื้อโคขุน
จริงๆหลักๆต้องชิมครับผม
ต้องชิมใช่ไหมครับ
คือคือทาทานก็จะรู้เลยว่าอร่อยก็จบ
ต้องชิม
ถ้าอร่อยปุ๊บอ่ะโคขุนละ
ใช่
จริงๆจริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นโคขุนนะ
ค่ะ ไม่จำเป็นต้องรู้ว่าเป็นมาจากไหนก็ได้เพราะว่าใช่เพราะว่าคนเราเป็นเจ้าของร้านเราก็เลือกมาให้แล้ว
ขอแค่อร่อยก็พอ ใช่เราก็คัดมาอย่างดีแล้ว
ใช่ครับผม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
จริงๆวันนี้ส่วนที่เอามาจะเป็นส่วนของเซอร์เซอร์รอยแต่ว่าที่ร้านเราเนี่ยก็จะมีสเต็กดีๆเนี่ยจะมี
ค่ะ ก็มีทั้ง T-bone ribeye ค่ะ
ทีโบนมี ribeye
ค่ะหรือว่าค่ะ
สอง
จะเป็นจริงๆเนื้อโคขุนธรรมดาที่เราใช้อยู่ก็คุณภาพก็มาจากโคขุนเหมือนกันก็ดีเหมือนกันเพียงแต่ว่าเซอร์รอยนี่อาจจะมีส่วนผสมเยอะหน่อยบางทีบางชิ้นจะมีมันมีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
คือมัน
ค่ะ
ครับผม
หลายๆส่วนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับผม
ครับผมน่าทานทั้งนั้นเลยอ่ะ
ใช่
ค่ะ
เดี๋ยวมีเมนูไหนที่อยากให้ผมลองชิม
ครับผม
แล้วคิดว่าผมจะถูกใจกดไลค์
จริงๆเนี่ย
เพราะว่าไม่ทานเนื้อเนอะ
เอาเป็นเมนูไหนดี
ไม่
ไม่ทานเนื้อ
เดี๋ยวมาลองชิมกัน
ทานเนื้อ
นี่ต้องทานปลาดีกว่า
อ่างั้นต้องลองทานปลาก่อนเลยใช่ครับผม
เนาะค่ะแต่มาตั้งไกล
งั้นเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผม
ปลามาไกล
มาปลามาไกล
เรามาชิมกันนะครับว่า
ใช่ครับผม
ร้านนี้จะถูกใจผมหรือเปล่า ถ้าถูกใจปุ๊บกดไลค์ปุ๊บ รับรองเลยว่าท่านผู้ชมรายการซอกแซกพาชิมต้องมาแน่นอน
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวเรามา test กัน อันนี้ทานยังไงครับเนี่ยเนื้อปลาใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมเป็นเนื้อปลาครับผมลองดูครับผมจะเป็นซอสสูตรพิเศษของทางร้านเราเองครับผม
อันนี้
ก็
ตัวนี้
คือหมักซอสเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
เป็น เอ่อเป็นเป็นราดซอสเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ่า
ซอสก็จะมีส่วนผสมของตัว apple cider ค่ะ ที่มี lingonberry ผสมอยู่ด้วย ถ้าเป็นที่อื่นเขาใช้เป็น vinegar ก็จะเป็นพวกเออเขาเรียกน้ำส้มสายชูหมักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จากผลไม้แต่อันนี้คือมาจาก
อืม
lingonberry กับ apple cider รวมกัน
ครับผม
รสชาตินุ่มปลาเนื้อปลานุ่มมากเลยครับ
จะจี๊ดๆนิดนึงน้ำน้ำน้ำซอสจะไม่เลี่ยน
ใช่ กลมกล่อมมากเลยนะครับ ต้องลองมาชิมนะครับ ถ้าไม่มานี่ไม่รู้เลยเนี่ย เดี๋ยวขอลองอีกสักคำหนึ่ง
ค่ะ แล้วก็ใส่มะกอกมะเขือเทศ
จะได้กลิ่นของซอสเลยนะครับ
อืม
อืม โอเคครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอ่ะ
ครับผม ลองทานต่อไปไหมครับผม
เอาอีกสักเมนูก็ได้ครับ
ได้ครับผม
อยากทานหมูหรือทานสลัดดี
จริงๆ
ลองชิมหมูดีกว่าหมูนุ่มมาก
เอาเป็นหมูดีกว่าหมูเนี่ย
ลองลองลองดูหมูครับผม
ลูกค้าติดใจหมู
ครับอ่าขอโทษทีนะครับ
จุดเด่นก็คือชีสเลยนะครับ เนี่ยที่อื่นไม่มีนะเนี่ย มีร้านนี้ร้านเดียวเลยนะ ลองดูกัน อันนี้จะเป็นซอสอะไรนะครับ
อ่าอันนี้เป็นซอสครีมเห็ดครับผมเป็นสูตรของทางร้านเองเหมือนกันครับผมตัวนี้
ซอส คุณพี่แม็กซ์แล้วก็คุณพี่แอนก็เป็นคนคิดเองใช่ไหมครับสูตรนี้
ก็จริงๆต้องต้องยกเครดิตให้กับทางแม่ครัวนะครับผม <laughs> ต้องยกเครดิตให้กับทาง
test ดู เนื้อไม่เหนียวมากกำลังดีเลยครับ
ค่ะ
ครับผม เราก็จะเน้นเรื่องของจริงๆที่ร้านจะเน้นเรื่องของความสุกด้วยเพราะว่าอย่างอย่างหมูหรืออย่างเนื้อเนี่ยบางทีเนี่ยสุกเกินไปหรือว่าแม้แต่บางทีเนี่ยดิบเกินไปอย่างบางบางคนเนี่ยถ้าทานเนื้อดิบอะไรอย่างเงี้ย
คุณภาพ
เขาทานอ๋อชอบทานเนื้อ
ใช่คือคือคือก็ต้องจะนิดนึงว่าเรื่องความสุกกันต้องกำลังดีเพราะว่าถ้าเกิดเราสุกมากเกินไปน้ำในเนื้อก็จะออกมามันก็จะแห้งอะครับผม
ครับ
ก็ต้องต้องทอดเป็นนิดนึงด้วยครับผม
ค่ะ
แล้วเหมือนสมมติว่าเกิดผมมากินผมสามารถเลือกได้เลยใช่ไหมว่าจะเอาสุกประมาณไหน medium rare rare หรือว่าอะไรก็
อ๋ อได้ได้
ได้
ได้
ค่ะ
เลยครับผมได้เลยครับ
ได้
จริงๆมีไก่เบคอนชีสก็อร่อยเนาะ
อืมมีไก่เบคอนชีสด้วยสำหรับคนไม่ทานเนื้อไม่ไม่ทานหมู
เวลามีน้อยไม่งั้นจะ เยอะเลย
เออแล้วไอ้เรื่อง meatball เนี่ยครับมันมีแบบ meatball หมูอย่างเดียวครับ
อ๋อค่ะจริงๆมีเป็นไก่ cheese ball ด้วยสำหรับคนที่อย่างคุณ
เป็นไก่ชีสบอล
เหมือนอิสลามมาอะไรแบบเนี้ย
อ๊อฟไม่ทานเนื้ออ่ะใช่ใช่
ก็สั่งไก่ได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะทำเป็นไก่ชีสค่ะค่ะไม่ทานเนื้อไม่ทานหมูก็ทานไก่
อ๋อ
แล้วเหมือนถ้าผมอยากกินปลาแซลมอนเนี่ยมี
มีให้เลือก
meatball แซลมอนเหรอ
อันนี้เดี๋ยวคงต้องต้องขอกลับไปคิดก่อน
เดี๋ยวเราคงต้องว่ากันอีกที
อ๋อเดี๋ยวค่อยว่า
ว่า ว่าสามารถทำได้หรือเปล่านะครับ
เดี๋ยวจะกลายเป็นลูกชิ้นปลา
ครับ ทางรายการขอมอบเกียรติบัตรให้กับทางร้าน Viking Meatball and Steak นะครับ
ครับผม
คุณค่ะ
ยินดีครับขอบคุณมากนะครับผม
เดี๋ยวจะขอให้คุณพี่แม็กซ์คุณพี่แอนฝากบอกท่านผู้ชมหน่อยครับว่าจะมาร้านนี้ได้ยังไง
ครับผมก็งั้นให้คุณแอนบอกดีกว่าเนาะ
ได้ค่ะก็อยู่ซอยสตรีวิทยาสองซอยสี่ค่ะถ้ามาจากเอ่อเกษตรนวมินทร์ก็เลี้ยวขวามาเข้าถนนถนนนาคนิวาสนะคะชุมชนสวัสดิ์นาคนิวาสนะคะแล้วก็อยู่ในโครงการเขมดาค่ะหาไม่ยากค่ะ
ฝากเบอร์โทรด้วยก็ได้นะครับ
ฝากเบอร์ไว้
เบอร์โทร 0 8 1 8 1 7 9 1 0 4 ค่ะนะคะแล้วก็ถ้ายังไงนะคุณแม็กซ์อยากจะให้โปรโมชั่น
ครับ อ่าโปรโม
อ่า
ใช่ไหม
ชั่นใช่สำหรับ
ก็สำหรับสำหรับทุกคนที่มาที่ร้านแล้วบอกว่ามาจากซอกแซกพาชิมนะครับผมเราจะลดให้เลย 10%
ค่ะ
ครับผมแค่แค่เพียงบอกชื่อรายการครับผม
แค่เพียงบอกชื่อรายการนะครับเดี๋ยวผมไปโปรโมทให้เลย
นะคะก็ได้รับ
รับรองว่าทุกคนมาอ่ะซอกแซกพาชิมหมดเลย
<laughs> ยินดีครับยินดีครับ
ค่ะ
เลยนะครับ
ผมครับผมยินดี
ค่ะ
ต้องลองมาชิมนะครับเพื่อนๆ
ครับ
ค่ะค่ะร้านเปิดประมาณเที่ยงเนาะถึงสี่ทุ่มค่ะ
ครับผม ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณพี่แม็กซ์และพี่แอนร้าน Viking Meatball and Steak มาก ๆ เลยนะครับ ที่ให้ทางทีมงานรายการซอกแซกพาชิมของเราได้มาถ่ายทำและได้นำอาหารในครั้งนี้นะครับ
ครับ
ก็เวลาวันนี้ก็คงจะต้องหมดลงแล้วนะครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้า รายการซอกแซกพาชิมของเรา จะไปลุยซอกแซกชิมอาหารกันที่ไหนเมื่อไหร่ แล้วเจอกันครับ สวัสดีคร
คัรับ
บ